ขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องคนหัวหมอมาแล้ว คุยง่ายๆ สบายๆ สไตล์ทนายเอนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามปุ่มสีแดงนะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในช่องเครือข่ายของเราทุกๆช่อง ตามที่ปรากฏในหน้าจอนี้นะครับ ในส่วนนี้มีน้องใหม่ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่เจ๊เจ๋มาแล้ว ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอปรบมือให้สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตามที่เป็นข่าวนะครับได้มีการเขาเรียกว่ามีความเห็นหรือว่ามีคำสั่งไม่ฟ้องนะครับลุงพลในข้อหานะครับในส่วนบางข้อหาตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ที่มีสื่อช่องหนึ่งนะครับได้ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนว่าตนเองเนี่ย ถูกชิงทรัพย์ ถูกทำร้ายร่างกายเห็นไหมครับมาทำข่าวที่บ้านเขา พอลุงพลมีอาการนิดหน่อยกลับไปแจ้งความนี่มันคืออะไรกันนะครับสำนักข่าวแห่งนี้ต้องระวังนะครับในการที่จะดำเนินการอย่างใดๆนะครับเพราะนอกจากนี้แล้วนะครับสำนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องไปหนึ่งข้อหาแล้วคือข้อหาใหญ่ด้วยเป็นข้อหาชิงทรัพย์
Okay. Yeah.
ในส่วนนี้นะครับต่อมานะครับมีอีกข้อหาหนึ่งที่ พนักงานอัยการ เหมือนกับว่าจะต้องสั่งฟ้องนะครับในส่วนนี้ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายแต่ไม่ได้รับอันตรายแก่กายนะครับอันตัวนี้นะครับ เป็นแค่เพียงข้อหาละหุโทษนะครับในโทษก็จะมีลักษณะโทษปรับนะครับมีโทษจำคุกด้วยแต่ว่ามันอัตราโทษเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งส่วนนี้ไม่น่าจะเป็นห่วงลักษณะการก็คือเห็นตามภาพข่าวนะครับไปตบตบลูบๆหลังนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นว่าเป็นร้ายแรงนะครับสมาชิก FC ก็เห็นอยู่นะครับว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้นหรอกจริงๆพนักงานอัยการอาจจะสั่งไม่ฟ้องด้วยก็ได้เดี๋ยวต้องรอทบทวนคำสั่งอีกทีก็ได้นะครับในชั้นนี้ยังไม่ได้เห็น paper เอกสารจากอัยการแต่ว่าเป็นข่าววงในจากทนายความผู้รับผิดชอบที่เข้าไปพูดคุยกับอัยการนะครับทนายสมเกียรติก็เล่าต่อกันมาใน Facebook ในไลฟ์ของท่านนะครับในส่วนนี้จึงมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอัยการไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครได้แน่นอนนะจ๊ะ
ใครขวางทางมึงโดน ใครท้าชนมึงตาย ลูกเด็กเล็กแดง กำแหงกูเอาวอดวาย ใครทำกูอายมึงตายไม่เว้นอินพรหม เพราะกูเรื่องชื่อเป็นกิ้งกือถือดี จึงมีแต่หมาเชยชม เที่ยวเอาหัวมุดโคลนตม โชว์ความโสมม เส้นผมกูจึงไม่มี
สูคือบ่บอก ว่าคุ้มเครือหาสแต็กแม่งบักไหนมัน นั่งฟ้าเทวดาหูขี่หูดักสูเกิดว่าจากลืมดินเนี่ยสูจังบ่ฮู้ว่าเทวดามัน หมาขี่แม่สด มันสมมติมันหายตัวไปโดนแล้ว ต่างนี่อย่างมึง เทวดามันหายตัวไปได้หมดแล้วมันนั่งน้องขีดตัว
ใคร ขวางทางมึงโดน ใคร ท้าชน มึงตาย ลูกเด็ก